เริ่มมืดนะ อากาศเริ่มชื้น
อาจูแหละ
Founder คิดยังไงอยากไปภูกระดึง เอาตรงๆก็คือคิดน้อย คิดน้อยมาก เพราะว่าถ้าคิดเยอะคงไม่ได้ทำสิ่งนี้ หลักๆคือ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น อยากเป็นคนใหม่ มีความเชื่อเรื่องหนึ่งว่าไม่อยากทำอะไรเรื่องเดิม แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เราชอบบอกให้คนอื่น break through break through เฮ้ยต้อง break through นะ ต้องทำสิ่งใหม่นะ เพื่อผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นนะ แต่ถ้าตัวเรายังไม่ทำอ่ะ เราก็จะ ไม่เข้าใจมันจริงๆ ที่แม่จะเสียเนี่ย แม่พูดอยู่คำหนึ่งว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แม่นะลูก แล้วก็ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ลูกเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม คำนี้มันจิกใจเราอะว่าเฮ้ย ขนาดท่านจะจากเราไปท่านยังพูดให้เราต้องเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นเราคงต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ เราอยากเปลี่ยนแปลงองค์กรอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ต้องทำให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเราทำมาจริงๆ นี่คือที่มาของการไปภูกระดึง โยโยโยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ฮะเรา อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะฮะ จริงๆก็คือเรา ไม่ได้มาเที่ยวป่าธรรมดานะฮะแต่เรามาพิชิตภูกระดึงนะฮะแน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยผมเตรียมตัวมันน้อยมาก
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ไม่กี่ตังค์ฮะอันนี้ฮะถุงเท้าจากอิตาลีนะฮะเป็นถุงเท้าเนี่ย
เออเราหาไม่เจอว่ะ
เป็นถุงเท้าที่เรามาจากกับพี่โอจากตอนที่เราไปอิตาลีนะฮะรองเท้าอะฮะรองเท้านี่เพิ่งไปซื้อมาฮะ
รองเท้าอะไรอ่ะ
เท่าไหร่ 5,000 5,000ยี่ห้ออะไรวะ
โฮก้าป่ะหรืออัลต้า
ไม่ใช่อัลต้าไว้นี่
อันนี้อัลต้า
นี่
แต่ตอนนี้ผมอยู่หน้าทางขึ้น ภูกระดึง เป็นภูกระดึงครั้งแรกในชีวิตนะฮะมาดูกันว่าตอนนี้7 โมงเท่าไหร่ฮะ
9 นาที
7:09 น.เลิกดีฮะ ว่าเราจะถึงซำแรก กันใช้เวลาเท่าไหร่ครับไปครับไปพิสูจน์ตัวเองครับไปครับ
เอาให้มันสูงหน่อย
ผู้ช่วยผู้พิชิตถ้าคุณไม่มีไม้เท้าไม้ค้ำยันแบบต่างชาติที่คุณต้องซื้อนะฮะ
เฮ้ยกำลังดี
คุณก็ใช้ไม้ไผ่
เพราะมันประมาณเอวเลยนะ
ที่ จริงๆต้องบอกว่าผ่านการใช้งาน กับคนที่เป็นรุ่นพี่เรามาหลาย ร้อยชีวิตแล้วเพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ามันคือการนำส่งจิตวิญญาณด่างหนึ่งฮะมันทำให้เราเป็นผู้พิชิตคนที่ต่อไป
85มี85ไหมฮะ
สบาย เชื่อเรือ ยังไม่ได้ใช้แรงเลย ภูกระดึงเหตุผลก็คือว่าเป็นคนเกลียดภูเขา 24 ปีที่แล้วโดนถีบตกภูเขาและเกลียดภูเขามาตั้งแต่วันนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ชนะตัวเอง จะ break through ตัวเอง ทุกครั้งเวลาไปเที่ยวเขาจะไม่เคยไปการไปภูกระดึงครั้งนี้มันจะชนะตัวเอง ชนะใจตัวเองที่ไม่อยากมาอยู่กับเขาไม่อยากมาขึ้นเขาแต่จะมาทำ เรื่องที่ต้องไปปีนเขามันเหนื่อยมากมันยากมากมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดในหัวมาก่อนว่าจะทำสิ่งนี้ นี่แหละมันเลยท้าทาย
ครับลืมไม้นะฮะ ซำแฮกแล้วครับทุกคน
ที่เขาบิดอ่ะ
ชี้ดูนะครับนี่นะครับที่จุดที่เกิดเหตุ
มัน
ไหนที่เกิด
แล้วตอนนี้มันใช้เยอะมาก เนี่ยมันเหมือนเดิมอันนี้ เข่าบวมเข่าบิด ตอนนี้มันเก็บมันที่เดิมบวมมากบวมมาก แล้วมันกึบกึบตอนเนี้ย
นี่ครับ นี่
ครั้งที่แล้วใช่ไหม
กินมันทุกอย่างอ่ะ
มันบวมมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เคี้ยวให้ก่อน
แล้วตอนนี้มันเจ็บเข้านี่มาก
พักก่อนก็ได้พี่บาส โอ้
ไม่ไหว หมดสภาพ
เติมไปก่อนเติมไปก่อน
ที่เป็นแต่งตัว
เติมไปก่อน
เป็น
นี่แหละ ยิ่งไม่ใช่เนี่ยคือใช่ ยิ่งกลัวต้องยิ่งเจอ เพราะเราอยากชนะตัวเอง เราอยาก break through มันจริงๆ เมื่อมันขึ้นมันต้องท้าทาย เมื่อมันขึ้นมันต้องลำบาก เมื่อมันขึ้นมันต้องยาก ก็เราจะไปยากเรื่องนี้ไง
จองฮอพี่บาสจะไม่ลง โอเค
เดี๋ยวนั่งก่อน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  ไปหายเหนื่อยก่อน
จริงๆไม่ใช่ลื่นไม้หัก
อ่า
ใช่ผมไม่ได้ลื่นนะต้องพูดอย่างนี้รองเท้ายังดีอยู่อันนี้ต้องพูดจริงว่ารองเท้าดีมากๆนะครับรองเท้าดีเกินแนะนำ ที่มันลื่นล้มเมื่อกี้เนี่ยหน้าทิ่มเพราะไม้หัก
เพราะว่าเราเลือกไม้
ใช่ไม้มันเล็กถูกต้องอันนี้
ที่มันเล็ก
ระหว่างทางก็ได้รับมอบคาถาใหม่ พี่คนนั้นเขาเดินลงเขาเห็นผมล้มเขาบอก อ่ะเอาไปเลยครับพี่เหมาะสมกับตัว <laughs> ก็เลยขอบคุณมากครับ
ขอรูปคู่
ไม่ใช่มึงกูนี่แหละ
เราช่วยกันแบกเลยครับ โอเคพี่อ้อยสนุกครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ผมแยกอยู่ตรงนี้ พอจบกันตรงนี้ เหลือเยอะมาก
นี่
ผมฟังมาตั้งแต่ซ้ำแรก อีกนิดเดียวถึง หลอกกูมา3 ซ้ำ 4 ซ้ำแล้วเนี่ย ซำกกหว้าครับตอนนี้เดินมาถึงแล้วฮะ ผมมาถึง ซำกกหว้าใช้เวลาเดินไป ทั้งหมด4ชั่วโมง
ตอนนี้กี่โมง
40 นาทีก็มาได้ครึ่งทาง เหลือครึ่งทาง
เบอร์ใครวะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวขนาดไหน
ครับผม
พี่ต้องชนะความกลัวคือการเกลียดขึ้นการขึ้นเขาพี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบที่ที่อากาศน้อยพี่ไม่ชอบการขึ้นเขาพี่เกลียดเขาไม่อยากไปไม่อยากทำ9 ชั่วโมงครั้งนี้เสียงในหัวมันต้องบอกทุกคนพูดเลย พี่บาสคอยดูพี่บาสแม่งด่าทั้งคอยดูพี่บาสนะมันต้องด่าทั้งทาง พี่ดีใจมากเพราะภาพจำของพี่เนี่ยมันแย่มากในสายตาคนอื่น พี่จะเป็นคนใหม่พี่จะเดินทุกจำด้วยความยิ้มจะเสพกับธรรมชาติจะเปลี่ยนทุกอย่าง 3 โมง เราน่าจะไปถึงหลังแปสัก 4 โมงครึ่ง จากหลังแปเดินไปถึงจุดกลางเต็นท์อีกน่าจะสักชั่วโมงครึ่ง คิดว่าจบก่อน 1 ทุ่มตามที่แผนไว้นะฮะ นะฮะ ไม่รู้ใช่บันได ที่เขาว่าหรือเปล่า 90 องศาและจะถึงหลังแป หลังแปครับ ผมใช้เวลา 8 ชั่วโมง 50 นาที ถึงหลังแปครับ ผมทำได้แล้ว ภารกิจ พิชิตภูกระดึง สำเร็จนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าการเดินไปคุยกับตัวเอง ขัดเกลานิสัยแย่ๆ ภูกระดึงช่วยได้จริงๆฮะ ผมกังวลอยู่มากนะฮะตอนก่อนจะมา น้ำหนัก 129 กิโลกรัม ผมเป็นโรคความดันสูงนะฮะ ต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา ที่ขนาด 10 มิลลิกรัม ทุกวัน ก็ มีเวลาเตรียมตัวอยู่ 21 วัน ในการซ้อมเดิน ก็เป็นการเดินทางราบ เดินกลับบ้านนั่นคือไกลสุดจากออฟฟิศนะฮะคือ 7 กิโลกว่า มีเสียงในหัวเยอะแยะฮะ ว่า ภูกระดึงผมจะได้อะไร ผมค้นพบจริงฮะ ธรรมชาติ เขา เสียงต้นไม้ เสียงของเขา มันมีเสียงเรียกร้องบางอย่าง กระตุ้นเตือนเราให้สู้อย่าถอดใจ ก้าวเดินต่อไป ผมคุยกับตัวเองอยู่ทุกซัม ผมตั้งแผนของผมว่าจะเดินทั้งหมด 9 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ เกินมาเป็น 10 ชั่วโมง 35 นาทีแล้วครับ ทุกคนครับ ผมมาถึงแล้วครับ ภูกระดึง 10 ชั่วโมง 36 นาทีครับ ขอบคุณทุกคนครับ และพบกันครับ